ลองเทคนิคนี้ 7 วัน การเผาผลาญเพิ่มขึ้น 2 เท่า ใครมีปัญหาเรื่องระบบการเผาผลาญบ้างไหมคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุเยอะขึ้นนะคะ พอเริ่มอายุเยอะเนี่ยการเผาผลาญเราก็ลดลงนะคะ ไม่เหมือนตอนเป็นเด็ก ไม่เหมือนตอนเป็นวัยรุ่นเนาะ หรือบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องการเผาผลาญเพราะว่าระบบเผาผลาญพังนะคะ เพราะว่าไปทานยาลดน้ำหนักหรือยาลดความอ้วนมาก่อน หรือลดน้ำหนักที่ผิดวิธี วันนี้โค้ชแนนมีคำแนะนำเรื่องของการเพิ่มการเผาผลาญแบบง่ายๆค่ะ ลองทำดูต่อเนื่องกัน 7 วันนะคะ แล้วคุณก็จะรู้เลยว่าร่างกายคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแค่ไหน อย่างแรกค่ะ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำเพื่อเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย นั่นก็คือการเพิ่มการทานโปรตีนเนื้อสัตว์ในทุกๆมื้อค่ะนะคะ หรือบางคนถ้าไม่ทานเนื้อสัตว์ก็สามารถทานโปรตีนจากแหล่งอื่นๆ เช่นถั่วธัญพืช เต้าหู้ นม แบบนี้ได้นะคะ คิดเป็นกรัมนะคะของโปรตีนก็คือประมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม อย่างเช่น ถ้าคุณน้ำหนัก 50 กิโลกรัมนะคะ คุณไม่ควรขาดโปรตีนให้ต่ำกว่า 50 กรัมต่อวัน แต่อย่างน้อยนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อ แล้วก็เสริมในเรื่องของการออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็คุณจำเป็นจะต้องทานให้มากถึง 1.6 เท่าต่อวันเลยทีเดียวค่ะ ข้อ 2 ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มการเผาผลาญพลังงานนะคะ แบบ shortcut เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าการที่เราอยากจะเพิ่มการเผาผลาญพลังงานแบบ boost ร่างกาย Energy ในทันที แนะนำวิธีการออกกำลังกายแบบ HIIT Exercise ค่ะ HIIT คืออะไรนะคะ High Intensity Interval Training นั่นเองนะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบใหม่แนวใหม่นะคะ เรื่องของการผสมผสานการใช้กล้ามเนื้อบวกกับการ cardio นะคะ และใช้เวลาไม่นานมาก แต่เพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเราได้อย่างเห็นผลเลยทีเดียวนะคะ เพียงแค่ออกกำลังกายด้วยวิธีการนี้นะคะ ทุกๆวันวันละ 30 นาทีค่ะ เวลาเดียวกันนะคะ ใครอยากจะออกกำลังกายตอนเช้าก็ได้ หรือออกกำลังกายตอนเย็นก็ได้ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ แนะนำให้นะคะทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายให้บ่อยขึ้น นั่นก็คือการลุกเดินให้บ่อยขึ้นค่ะ หรือแค่ลุกขึ้นยืนนะคะ ลุกขึ้นยืน เมื่อไหร่ที่คุณนั่งเก้าอี้นะคะทำงานออฟฟิศคิดงานเครียดงาน คุณควรที่จะลุกยืน ลุกเดินนะคะ ให้บ่อยขึ้นเพื่อเพิ่มการเผาผลาญพลังงานค่ะ บางคนนะคะทำงานเครียดนั่งเก้าอี้สำนักงานนะคะทำงานออฟฟิศทำงานหน้าจอคอม มันทำให้การเผาผลาญพลังงานเราแย่ลงนะคะ แล้วก็การไหลเวียนของเลือดเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ลองทานอาหารประเภทที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญดีไหมคะ อย่างเช่น กาแฟนะคะมีคาเฟอีนหรือชาเขียวค่ะมีคาเฟอีนนะคะแล้วก็ชาเนี่ยมีสารที่เขาเรียกว่ากลุ่มโพลีฟีนอลนะคะโพลีฟีนอลนะคะแล้วก็มีสารแคเทชินในชาเขียวก็จะช่วยเรื่องของกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้ร่างกายเนี่ย มีความรู้สึก กระชุ่มกระชวยนะคะกระปรี้กระเปร่าแล้วก็อยากจะ alert ไงalert แล้วก็อยากจะทำโน่นทำนี่ รู้สึกมีกำลังวังชาแล้วก็รู้สึกเหงื่อออกง่ายขึ้น ข้อ 5 ค่ะใครอยากจะเพิ่มการเผาผลาญนะคะลองดูเรื่องของการยกของหนักดีไหมคะ ยกของหนักก็คือแบบ นะคะอาจจะเป็นการออกกำลังกายโดยการยกเวทก็ได้หรือถ้าใครแบบไม่ได้ออกกำลังกายนะคะก็ทำงาน ยกของแบบนี้นะคะเพิ่มการเผาผลาญได้ดีทีเดียวนะคะเคยเห็นแบบ คนที่ทำงานแบบต้องใช้แรงงานไหมคะถูกเขามีกล้ามเนาะ แบบนั้นนะคะหรือว่าเขาแบบมีกล้ามเนื้อมีกำลังวังชานะคะเพราะว่าการยกของหนักเนี่ยการยกของยกโน่นยกนี่นะคะก็จะเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับร่างกายและตัวกล้ามเนื้อเองก็จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญค่ะ ข้อ 6 ค่ะเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่า เป็นเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เมื่อไหร่ที่เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ร่างกายเราก็จะปรับสมดุลฮอร์โมนและปรับสมดุลระบบประสาททำให้ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงานที่ดีขึ้นเพราะเมื่อเรานอนหลับเพียงพอร่างกายมีการขจัดของเสียออกอย่างเต็มที่เมื่อของเสียขจัดออกเต็มที่นะคะการเผาผลาญพลังงานใหม่ก็จะเต็มร้อยประสิทธิภาพเต็ม 100% แต่ทุกวันนี้ คุณนอนหลับกันเพียงพอหรือเปล่าคะ การนอนหลับน้อยกว่า6ชั่วโมงหรือการนอนหลับดึกเกินกว่า5ทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี่ยจะทำให้ร่างกายเพลียสะสมเกิดความเครียดสะสม มีการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นทำให้ระดับอินซูลินในเลือดเพิ่มขึ้นเกิดการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นและทำให้ร่างกายเกิดความรู้สึกหิวบ่อยอยากกินบ่อยนะคะหิวบ่อยอยากบ่อยพอมีความเครียดมีความหงุดหงิดสมองก็จะอยากจะใช้พลังงานมากขึ้นนะคะก็จะอยากที่จะได้น้ำตาลอยากที่จะได้พลังงานมากินมากขึ้นเพราะฉะนั้น การเผาผลาญพลังงานทุกอย่างก็จะแย่ลงเราก็จะกินเยอะขึ้นอีกกลายเป็นอ้วนสะสมอีกนะคะต้องระวังข้อนี้ไว้มากๆเลยและข้อสุดท้ายนะคะ แนะนำเรื่องของการใช้น้ำมันมะพร้าวในการทำอาหารค่ะ ทำไมถึงแนะนำน้ำมันมะพร้าวนะคะเพราะว่า น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นกลุ่มกรดไขมันสายกลางค่ะ กรดไขมันสายกลางตัวนี้นะคะ เขาจะเพิ่มเรื่องของการเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น ดีกว่ากรดไขมันสายยาว พวกกลุ่มน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันปาล์ม หรือว่าน้ำมัน ทานตะวัน น้ำมันคาโนล่า แบบน้ำมันกลุ่มไขมันสายยาวอะเนาะ แต่น้ำมันมะพร้าวนะคะ กรดไขมันสายกลางตัวนี้น่ะ เขาก็ร่างกายเนี่ยจะนำกรดไขมันตัวนี้น่ะไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที การเผาผลาญของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ แถมทำให้เราอิ่มเร็วอีกด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะปรุงอาหารด้วยตัวเองแล้วก็แนะนำนะคะ ลองใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหารดูค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดติดดาวทางเพจเภสัชกรออนไลน์นะคะ โค้ชแนนก็จะเอามาแบ่งปันเนื้อหาดีๆเนี่ยทางหน้าเพจนะคะ รวมถึงใครที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สความลับของร่างกายหุ่นที่ได้ไม่ต้องออกกำลังนะคะ โค้ชแนนเปิดสอนคอร์สออนไลน์นะคะ เรียนทางกลุ่มปิด Facebook นะคะ สามารถลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ สิ่งที่แนนจะมาบอกในคอร์สก็คือมีมากกว่า7 ความลับแน่นอนนะคะ มีตั้ง 21 ความลับนะคะ ที่แนนจะมาบอกเกี่ยวกับร่างกาย การปรับฮอร์โมนนะคะ การ ควบคุมการเผาผลาญพลังงานนะคะ การ สับขาหลอกร่างกายเนี่ยให้ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักแบบนี้นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงการปฏิบัติตัวยังไงและดูแลหลังจากเรียนจบนะคะ ดูแลต่อเนื่อง 30 วันเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนนะคะ สามารถเลือกทานอาหารได้ถูกต้อง และก็ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องแน่นอนนะคะ คอร์สนี้นะคะ ราคาเต็ม 2,900 บาท แต่ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถทักไลน์ไปติดต่อแอดมินนะคะ แล้วบอกว่าขอราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าแนนจะให้อยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นนะคะ แอดไลน์ไปที่ @coachnanpharmacist นะคะ หรือส่งข้อความมาในกล่องข้อความตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้พร้อมกันเลยวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ค่ะ อยากเปลี่ยนโลกสุขภาพต้องแข็งแรง